สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูนะว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ ตามไปด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดก็ ออกไป รับลมรับบรรยากาศดีๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันครับ
วันนี้นะครับก็มีโอกาสได้ขับรถออกจากบ้านนะครับ มายังเมืองรองเมืองหนึ่งนะครับ เมืองนั้นก็คือ เมือง uthai Thani นั่นเองนะครับ ที่เมือง uthai Thani นะครับมี ธรรมชาติที่สวยงามซ่อนอยู่นะครับ
ตอนนี้เราก็ใกล้มาถึงแล้วนะครับ ดูวิวข้างหน้านี่เป็นภูเขาหินปูนตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้าเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า มันสวยขนาดไหน
วันนี้นะครับเราจะไปที่หุบป่าตาดนะครับ แล้วก็จุดชมวิวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ
ตอนนี้นะครับก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็มาจอดแวะตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับ ก็ดูวิวรอบๆไปก่อน แค่นี้ก็สวยแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในจะยิ่งสวยกว่านี้นะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ขับตามทางที่ จี พี เอส นะครับ พามาเรื่อยๆนะครับ
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ก็ พาเข้าไปในในทุ่งในไร่นะครับ เป็นทางผ่าเข้าไปตามเลาะเขาเข้าไปเลยนะครับ ก็ทางเนี่ยมันจะผ่านไปที่จุดชมวิวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยก่อนนะครับ แล้วก็เลยเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะมีพวกลานกลางเต็นท์นะครับ แล้วก็เลยไปที่อุทยานหุบป่าตาดนะครับ
ว้าว
ก็เดี๋ยวเราไป
ว้าว สวยมาก
ชมพร้อมๆกันนะครับว่า ในนั้น มีบรรยากาศเป็นอย่างไร จะสวยแค่ไหน สวยสมคำล่ำลือไหมนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูด้วยกันนะครับ ตอนนี้ที่ดูจาก จี พี เอส นะครับ ที่ผมปักหมุดเอาไว้นะครับ ก็คือจุดชมวิวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับ ก็เหลือระยะทางอีกไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็เราขับตามทางไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ สองข้างทางเนี่ยโหภูเขาสวยมากเลยเนี่ยโห ทางตรงนี้บอกบอกได้เลยว่าสวยจริงๆครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ
ดูครับดู
ก็จะเป็น จุดชมวิวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับตรงนี้สามารถลงมาถ่ายรูปได้นะครับ
วิวสวยจริงๆครับเขาหินปูนที่นี้
ถ่ายแล้วผมบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วง หน้าหนาวนะครับ ลองมาสัมผัสบรรยากาศตรงนี้ดูนะครับ จะเป็นบรรยากาศที่สวยมากนะครับ แล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่ ผมว่าไม่แพ้ที่ใดในโลกเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับอาจจะดูเวอร์ไปสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเมืองไทยนะครับของเราก็มี วิวสวยๆเยอะแยะนะครับ ไม่ต้องไปถึงต่างประเทศก็ได้นะครับ ลองแวะมาที่เมืองรองเมืองนี้ดูนะครับ จังหวัด uthai Thani นะครับ จังหวัด uthai Thani ก็มีสถานที่สวยๆให้เราได้
อีกสองร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอ
มาเที่ยวกันนะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า uthai thani มีที่เที่ยวเยอะนะครับแต่ว่า มันเป็นเมืองรองนะครับเป็นเมืองทางผ่านมันเลยไม่ค่อยมีใครไปเที่ยวที่นี่สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะไปที่อุทยานหุบป่าตาดนะครับแล้วเข้าไปข้างในดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้นะครับเป็นจุดชมวิวนะครับเป็นร้านเป็น coffee คาเฟ่นะครับคาเฟ่ coffee นะครับสามารถลงมา
ตอนนี้เราเข้ามาด้านในเลยนะครับไม่ได้อยู่ตรงจุดชมวิวนะครับก็ลองเข้ามาดูก่อนเดี๋ยวค่อยไปตรงจุดชมวิวอีกทีนึงนะครับดูด้านในให้ใกล้ๆชัดๆเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับที่นี่นะครับ
ทานกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปชมวิวได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขับรถเข้าไปด้านในเรื่อยๆเลยนะครับผ่าน เลาะภูเขาเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับผ่านตรงจุดชมวิวสวิตเซอร์แลนด์มาแล้วก็อ่ามันก็จะเป็นพวกลานกางเต็นท์แล้วนะครับถ้าท่านใดชอบกางเต็นท์นะครับก็แนะนำเลยนะครับแถวนี้นะครับจะมีลานกางเต็นท์อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับบริเวณเขาปลาล้านะครับเขาปลาล้าเดี๋ยวเราก็จะผ่านนะครับแล้วก็จะไปถึง
เทือกเขาหินปูนสวยมากๆเลยนะครับ
อุทยานหุบป่าตาดนะครับก็ไปไปด้วยกันเลยนะครับตามไปด้วยกันเลยนะครับ
แถวนี้ก็มีบ้านพักมีลานกางเต็นท์อยู่ พอสมควรเลย สวยครับสวย ขอลองขับเข้าไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไง
วิวสองข้างทางนี่ครับสวยจริงๆนะครับท่านใดที่ไม่เคยมาจังหวัดนี้นะครับไม่มาเคยมาเที่ยวที่หุบป่าตาดนี่นะครับผมแนะนำเลยนะครับลองมาสักครั้งนะครับลองมาสักครั้งนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับข้างในนี้นะครับ
ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับแม่ภูเขานะครับมัน มันเวลามันถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันสวยมากๆอาจจะดูผ่านกล้องตรงนี้อาจจะดูไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้า
ใครสายกางเต็นท์ก็
ท่านได้มาเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ย
มาได้ครับดูธรรมชาติวิวก็โอเค
นะครับ ท่านจะรู้สึกว่าโอ้มันสวยจริงๆนะครับไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้ยังไงลองมาดูเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นภูเขาล้อมรอบเราอยู่สองฝั่งเลยนะครับทางก็จะวิ่งเลาะเขาเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยมันสวยมากนะครับตรงนี้ก็คือเขาปลาร้านะครับเขาปลาร้าที่เรา จะ ผ่านเข้าไปยังอุทยานแห่งชาติหุบป่าตาดนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบริเวณทางเข้าอุทยาน หุบป่าตาดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวรถเข้าไปจอดนะครับ ถึงแล้วนะครับนี่นะครับหุบป่าตาดนะครับก็จะมีป้ายบอกเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับดูซิว่ามันเป็นแบบไหนนะครับก่อนเข้าอุทยานนะครับเราก็ต้องซื้อบัตรนะครับซื้อบัตรเข้านะครับราคายี่สิบบาทนะครับ ได้บัตรมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปด้านในนะครับเอาบัตรไปให้เจ้าหน้าที่แล้วก็เดินเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับแล้วก็เข้าไปข้างในกันครับผม
เดี๋ยวเราก็เดินขึ้นบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ ข้างบน ตอนนี้ก็มาอยู่บริเวณปากถ้ำนะครับถ้ำทะลุมิตินะครับเขาว่ากันตรงนี้นะครับ ในภายในถ้ำเนี่ยก็จะมืดนะครับเราต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับเจ้าคือเจ้านี่นี่ ไฟฉายนะครับเข้าไปในถ้ำ นี่ครับ ในถ้ำก็จะมีหินงอกหินย้อยเต็มไปหมดเลย ก็มีค้างคาวด้วยนะครับ เหมือนเราเดิน เข้ามาในถ้ำ โอ้ ครับปลายถ้ำ
เมื่อเราเดินผ่านถ้ำทะลุมิติออกมาดังปลายถ้ำแล้วนะครับก็จะพบทางเดินลงไปยังหุบนะครับเราก็จะเดินตามทางลงไปเลยนะครับเขาทำทางเดินมาให้อย่างดีเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศด้านในหุบนะครับก็จะเป็นพวก พันไม้ดึกดำบรรพ์นะครับดึกดำบรรพ์นะครับคล้ายๆยุค เก่าๆเลยนะครับเราก็เดินไปชมธรรมชาตินะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินเข้าไปนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นจุดไฮไลท์ของหุบนะครับก็คือ จะเป็นเหมือนถ้ำที่ที่ถล่มลงมานะครับแล้วมันก็จะมีหินงอกหินย้อยมีโขดหินให้เรา ถ่ายรูปนะครับสวยๆนะครับ แล้วที่เขาให้ชื่อว่าหุบป่าตาดก็คือเนี่ยนะครับต้นตาดเนี่ยมันเยอะมากนะครับข้างในเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ต้นตาดนะครับเขาเรียกต้นตาดนะครับเป็นเป็นพืชตระกูลปาล์มนะครับเป็นพืชตระกูลปาล์ม เนี่ยนะครับ มันก็จะมีหินงอกหินย้อยเนี่ยตรงนี้มันเป็นบริเวณไฮไลท์นะครับให้เรามาเลือกมุมถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ ก็สวยอยู่พอสมควรนะครับลองแวะมานะครับค่าเข้าอุทยานแค่ยี่สิบบาทนะครับสบายๆเลยเล่นชิลๆนะครับชมธรรมชาติชม สิ่งที่เราไม่เคยเห็นในเมืองนะครับในเมืองมีแต่ตึกนะครับเราก็แวะมาดูถ้ำมาดูหินดูต้นไม้บ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศผ่อนคลายนะครับบางคนอาจจะชอบไปเที่ยวทะเลนะครับก็ลองมาเที่ยวถ้ำมาดูป่าไม้เราดูบ้างนะครับว่ามันสวยแบบไหนนะครับ สำหรับด้านในนะครับท่านใดที่ชอบถ่ายรูปนะครับก็จัดได้เลยนะครับถือว่าสวยอยู่เลยนะครับส่วนผมมาคนเดียวนะครับก็จะถ่ายลำบากนิดนึงนะครับเซลฟี่มันก็ไม่กว้างพอนะครับ ถ้ามาถ่ายที่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เลนส์มุมกว้างนะครับถ่ายนะครับ ก็ออกจากจุดถ้ำนะครับก็มาเดินรอบๆในในหุบดูนะครับ
ตอนนี้เราก็เดินอยู่ในหุบนะครับ ในหุบที่ก็เต็มไปด้วยต้นตาดแล้วก็ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ตอนนี้นะครับก็เดินจนทั่วแล้วนะครับเวลาเรากลับนะครับแล้วก็เดินทะลุถ้ำทางเดิมที่เราเข้ามานะครับออกไปด้านหน้านะครับ ก็ สวยนะครับที่นี่สำหรับหุบป่าตาดนะครับใครที่ไม่เคยมาก็ลองมาดูได้นะครับขับรถไม่ไกลมากนะครับจากกรุงเทพนะครับขับเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะออกไปข้างหน้านะครับแล้วก็ ขับรถย้อนกลับไปทางเดิมนะครับไปตรงจุดชมวิวที่เขาเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับข้างหน้าครับเป็นปากถ้ำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันเลยนะครับ ขับรถกลับไปยังจุดชมวิวนะครับนี่นะครับ วิวขาออกครับวิวขาออกก็เป็นทางเดิมที่เราเข้ามาแล้วแหละนะครับผ่านเขาปลาร้านะครับก็เป็นวิวเดิมที่เราเข้ามาแต่ว่ามันจะเป็นวิวกลับหัวนะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยนะครับที่นี่ถือว่าสวยจริงๆนะครับนี่นะครับเรามาถึงแล้วนะครับบริเวณจุดเช็คอินสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับสามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะครับตรงที่ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับหรือจะไปตรงจุด ที่เป็นร้าน กาแฟหรือคาเฟ่ตรงนั้นก็ได้นะครับมันจะมีลูปให้เราขึ้นไปด้านบนเพื่อถ่ายแบบสวยๆเลยนะครับแต่ผมไม่ได้แวะตรงจุดนั้นนะครับผมมาตรงนี้นะครับบริเวณถนนวันนี้เป็นวันหยุดนะครับรถก็ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าที่นี่บอกเลยว่าคนมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็เนี่ยนะครับสวยนะครับลองมาหามุมถ่ายรูปดูนะครับผมแนะนำเลยว่าที่นี่สวยจริงๆนะครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยที่จังหวัด uthai thani นะครับท่านใดมีโอกาสนะครับก็ ลองมาเที่ยวชมดูนะครับ ผมก็แนะนำเอาไว้นะครับที่นี่เป็นที่หนึ่งเลยนะครับที่ น่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ แล้วก็จังหวัด uthai thani นะครับ มีที่เที่ยวท่องเที่ยวให้เที่ยวเยอะแยะนะครับ มีวัดมีอะไรอีกมากมายนะครับ ที่เราจะมาได้นะครับ ถ้ายังไงก็ลองหาข้อมูลแล้วก็แวะมาที่จังหวัดนี้ดูนะครับ ไม่ใช่แค่เมืองทางผ่าน